สวัสดีครับ ก็ผ่านไป ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับผม วันนี้นะครับ กัด ที่ทิ้งท้ายไว้นะครับ ที่มาร์กนะคะ ตัวนี้ ผ่านไป ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับเพื่อนๆแต่แต่เพื่อนๆต้องตกใจแน่นอนเลย นี่ กัดล้างมาแล้วนะครับเพื่อนๆ ฝั่งซ้ายพอกไว้ ฝั่งขวาไม่ได้พอก เดี๋ยวเพื่อนๆบางคนอาจจะรีวงรีวิว อาจจะทาบีบีอะไรเงี้ยครับ นี่เห็นไหมน้ำยังเปียกๆอยู่ แต่ก็จะเช็ดให้ดูทั้งสองข้างนะครับ นี่ ไม่ได้ทาอะไรเลย ไม่ได้ลงบีบี ไม่ได้ทาอะไรทั้งสิ้น ล้างมาเมื่อกี้หนึ่งน้ำยังเปียกล้างให้เท่ากันทั้งสองข้าง แต่ว่าข้างหนึ่งโดนน้ำแล้วขาว ข้างหนึ่งไม่ได้โดน นี่ เห็นไหมครับ นี่พอก เห็นผลแตกต่างมากจริงๆ การเพิ่งพอกวันนี้ครั้งแรก อึ้งก็บอกว่าพอกแล้วครั้งแรกเห็นผลขาวใส กก็ยังอึ้งตัวเองเลย เนี่ย เห็นไหม ฝั่งซ้ายนี่คือพอกนะครับ ที่ล้างเมื่อตะกี้ ฝั่งขวาตัวนี้คือ
ไม่ได้พ่อ
สีผิวปกติ เนี่ยครับ เห็นผลแตกต่างมากเลยนะครับ เห็นไหม แตกต่างไหม ซ้ายพอกนะครับ ขวาไม่ได้พอกนี่ครับ ด้านหลัง อุ้ย มันเห็นผลแตกต่างกันเยอะมาก ใช้แค่ครั้งเดียวนะครับ ตัวนี้ใช้แค่มาร์กนะครับ ยังไม่ได้ใช้สครับ ไม่ได้ใช้โลชั่น ใช้สบู่กันแดดนะครับ นี่เพิ่งใช้แค่ครั้งเดียว ไม่ได้ลงอะไรทั้งสิ้น นี่ เช็ดให้ดูเมื่อกี้ ไม่ได้ทาบีบีแล้วมันหลอกว่าพอกแล้วขาวจริงนะครับ เดี๋ยวกัดขอตัวไปพอกทางขวาอีกข้างก่อนนะครับ จะได้เท่าๆกัน หุ้ยสุดยอดจริงๆ มาซื้อได้ที่ร้านนะครับผม ซองละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเองครับผม นี่ถ้าอยากใช้ครบเซตนะครับผม ปกติอยู่ที่ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ บาท มาซื้อวันนี้นะครับ ครบเซต ห้า ชิ้น ลดเหลือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ยังไงก็มาเจอกันที่ร้านนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย